เมียก็ว่าด่าด้วย เรื่องนี้ไม่
สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง Street food Thailand เพจ สตรีทฟู้ดนะวันนี้ผมมาเจอเนี่ยเป็นร้าน เฮียอันเกี๊ยวหมูเด้งนะฮะนี่อยู่ตลาดเซฟวันนะฮะ นี่เราไปดูนะฮะว่าร้านนี้เขาบอกว่าขายดีมากนะฮะ นี่
ไปก่อนได้นะครับลูกค้าสิบฟรีหนึ่งครับ นุ่มๆเด้งๆเลยจ้าครับดูก่อนได้ครับลูกค้าครับดูก่อนนะครับผมฝากลูกฝากหลานก็ดีทานเองก็อร่อยนะครับ เรียกเลยจ้ะพี่ตรงไหนดีจ้า
อันนี้มีไส้อะไรบ้างครับพี่
อ๋อมีทั้งหมดสิบไส้ครับผมจะเป็นไส้กุ้ง
สิบไส้นะ นี่นะไส้กุ้งแล้วก็
แล้วก็ไส้หมึก แล้วก็เห็ดเข็มทองนะครับแล้วก็เป็นปูอัดนะครับผม
เข็มทอง
แล้วก็หมูล้วนนะครับ
นี่
แล้วก็ไส้กรอกครับผม อันนี้ก็เป็นเห็ดหอมนะครับ อันนี้เป็นปลาดอลลี่
อ่า
แล้วก็ ไข่แดงครับผม
ครับก็จะมีทั้งหมดเอ่อสิบสิบไส้เนาะ
ครับผมสิบไส้ครับผม
นี่นี่นะเป็นร้านของพี่อั๋นนะในอยู่ตลาดเซฟวันนะ
ครับ
ร้านนี้ขายดีมากนะ
แล้วก่อนได้ครับลูกค้าสิบฟรีหนึ่งจ้า
เขาจะมีน้ำจิ้มให้สองแบบนะก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดกับเอ่ออะไรนะพี่
เปรี้ยวหวานจ้ะ
เปรี้ยวหวานเนาะนะจะเป็นอ่าใช่จะมีสองอย่างนะ
ครับผมมีสองอย่างครับผม
เนี่ยสิบฟรีจะแถม
เขาเรียกดูก่อนครับลูกค้าสิบฟรีหนึ่งจ้ะ
หนึ่งอันนะฮะนี่
หากันได้หมดนะครับ
นี่นะขายดีมากนะ
เขาดูก่อนนะครับ จ้า
เพราะว่าลูกไม่เอาเอาซีฟู้ดเอาเอาดำเอาดำให้พี่ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
อืม
ครับผมครับครับ แวะดูก่อนได้ครับลูกค้าสิบฟรีหนึ่งจ้า
อันนี้คืออะไรจับเวลาใช่ไหมพี่
จับเวลาค่ะ
อ่าจับเวลาการต้มนะการต้มจะต้มประมาณกี่นาทีนะ
เจ็ดนาที
เจ็ดนาทีนะครับผมนี่ต้มเจ็ดนาทีนะ จะมีทั้งหมดสิบหน้านะ อันนี้จะเป็นเอ่อเห็ดเข็มทองนะฮะนี่
เดี๋ยวก่อนได้นะครับ
นี่ใช้หมูวันละกี่โลพี่
สิบห้าถึงสามสิบ
นะสิบห้า
บาทแล้วแต่วัน
อ่าแล้วแต่วันนะประมาณสามสิบโลนะต่อวันเนาะ นี่นะ
ดูก่อนได้ครับ ขายดิ
นี่ก็เลี้ยงนะ เนี่ยชิ้นใหญ่มากนะสิบบาทถือว่าคุ้มค่าราคามากนะทุกคน
แล้วดูก่อนนะครับเกี๊ยวนุ่ม
เดี๋ยวก็จะเป็นหมูเด้งนะทุกคน นี่เขาจะจับเวลาแบบเป๊ะๆแล้วนะขึ้นมา
ได้จ้า เดี๋ยวนุ่มเกี๊ยวดิ้งเลยจ้า เขาปักได้ แล้วดูก่อนได้นะครับสิบปีหนึ่งเลยจ้า
เนี่ยโหเลยแกให้หมูเยอะมากนะ
ฝากลูกฝากหลานลูกค้าดูเข้าก่อนนะครับดูก่อนได้ครับ แล้วนะครับลูกค้า
สิบอันจะฟรีหนึ่งอันนะ
ลองดูก่อนได้นะจ๊ะ
สิบปีหนึ่งค่ะ
ใช่
เดี๋ยวไหมครับน้อง
ชื่อในอันเกี๊ยวเด้งอ่า
ลองดูก่อนได้นะครับสิบปีหนึ่งจ้า ดูก่อนได้นะครับ
นี่แม่เสร็จแล้วนะฮะนี่
ลองดูก่อนได้นะครับ อร่อยเลยนุ่มๆเด้งๆนะครับเนาะ
เนี่ยลูกค้ามาเข้าอีกแล้วนะ
สิบแถมหนึ่งครับผม
โอ
ลูกให้ญ่เบลเลอร์เบล่าเลยเป็นร้อยไร่
ดูน่ากินมาก เออ
สี่ปีหนึ่งนะครับ แล้วดูก่อนนะครับลูกค้าสิบแถมหนึ่งครับ เดี๋ยวนุ่มเกี๊ยวเด้งนะผมเรียกเลยครับผมพูดเสร็จได้เลยครับ
เนี่ยเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะฮะนี่
ใหม่ทุกวันปั้นสดทุกก้อนครับผม
เนี่ยก็จะเห็นป้ายนะนี่นะเฮียอันนะเกี๊ยวหมูเด้งนะไส้ทะลักนะนี่ โลโก้นี้เลยนะอยู่ตลาดเซฟวันนะฮะ เนี่ยลูกค้าเข้าอีกแล้ว
เอาไปซีฟู้ดหรือเป็นเกี๊ยวหวานดีครับ ได้หมด เอาน้ำจิ้มอะไรดีครับเอาน้ำจิ้มด้วย แล้วก่อนได้นะครับสิบแถมหนึ่งเลยจ้า
อันนี้อันนี้เป็นลูกค้าประจำใช่ไหมครับ
ลูกค้าประจำ
นี่ซื้อกินหลายครั้งแล้วนะ นี่เขาจะหั่นครึ่งแบบนี้นะนี่
ห้าสิบบาทครับอันนี้คือทานเลย แบบนี้คือทานเลยนะครับผม
ใช่แบบนี้คือทานเลยนะ
ครับผม เอาเป็นผสมหรือว่าแยกดีครับ ผสมกระเทียมเจียวรับไหมครับ
บางคนก็จะไม่ชอบแบบน้ำจิ้มผสมนะก็สามารถแยกได้ก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ นี่ดูน่ากินมาก น้ำจิ้มเขาจะไม่เหมือนกันนะ
<laughs> เกือบแล้ว
คือแบบรสชาติอร่อยมากนะทุกคน
แวะดูก่อนได้ครับสิบปีหนึ่งเลยจ้า ใหม่ทุกวันปั้นสดทุกก้อนนะครับ ลูกใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยครับสิบแถมหนึ่งจ้า
เขาจะปั้นใหม่ๆสดๆทุกก้อนนะ อันนี้ก็จะแถมไปให้ที่บ้านนะจะมีน้ำจิ้ม
มากครับร้านไหนจ้า
เป็นกระปุกเล็กๆนะฮะนี่
เอาไปเลยดูก่อนได้นะครับลูกค้าสิบแถมหนึ่งเลยจ้า แวะดูก่อนได้นะครับ เรื่องนะ
อันนี้เป็นไส้หมูเด้งอย่างเดียวนะพี่เนาะ หมูล้วน
นี่นี่ดูคนนี้ลูกค้ามากินจริงๆเนี่ยคนเนี้ย
อืม
เดี๋ยวให้เขาสัมภาษณ์หน่อยนะ
กี่ชั่วโมงหมดนะแป๊บเดียวนะร้านนี้ขายดีมากนะ
สวัสดีครับเข้าไปก่อนนะจ้าสิบปีหนึ่งเลยจ้า เอาดูก่อนได้ครับลูกค้าครับผมสิบแถมหนึ่งจ้ะได้กันได้หมดครับสดใหม่ทุกวันครับผมปั้นใหม่ทุกก้อนจ้ะ ครับ ขอบคุณมากครับคุณลูกค้ากันสมัยครับ สักครู่นะครับ ไม่เอาช้อนนะครับเนาะ ครับผมซีฟู้ดอย่างเดียว
นะเขาจะมีตะกร้าให้ตักนะฮะด้านหน้านะ สามารถเลือกได้สิบชิ้นฟรีหนึ่งชิ้นนะ
ครับผมสี่สิบบาทจ้ะครับสามสิบบาทจ้าขอบคุณมากครับผมสมัยจ้า
ชิ้นละสิบบาท
ลูกค้าเป็นซีครับเอาเป็นซีฟู้ดหรือเป็นเปรี้ยวหวานดีจ้าพี่
มาเป็นเปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวานเนาะ กระเทียมเจียวรับไหมครับ เข้ามาดูก่อนได้จ้าสิบฟรีหนึ่งเลยจ้า ครับขอบคุณมากครับทานให้อร่อยครับคุณลูกค้า น้ำมันงา
อันนี้คือน้ำมันงานะ ฉีดให้มันแบบ
เริ่มหอม
ให้มันหอมนะฮะ
ไปดูก่อนได้นะครับสิบฟรีหนึ่งเลยจ้า
ซีลร้านก่อนซีลร้านก่อน เนี่ยอยู่ที่เซฟวันเขาจะให้แบบซีลร้าน ทุกร้านนะเพราะว่า กันแบบเออสิ่งสกปรกลงนะบางบางทีนะ นี่เขาจะซีลมีผ้าซีลซีลแทบทุกร้านนะ ต่อไปจะเป็นไส้ไส้กุ้งนะ กุ้งนี่จะออกดีเป็นพิเศษใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะกุ้งขายดี
อืมกุ้งจะขายดีนะ ไส้กุ้ง
งั้นก่อนได้จะสิบฟรีหนึ่งเลยจ้า เดี๋ยวดูก่อนได้นะครับสิบแถมหนึ่งเลยจ้าใหม่ๆร้อนๆเลยครับสดทุกวันปั้นใหม่ทุกก้อนนะครับนุ่มๆเด้งๆเลยจ้าสิบแถมหนึ่งจ้า เอามาเรียกดูก่อนได้นะครับ มีเริ่มมาล่าเลยจ้าสิบแถมหนึ่งจ้า
เขาจะมีเครื่องจับเวลานะ
เอาเล่นก่อนครับลูกค้า ครับผมคุณพี่หนึ่งจ้ะ เล่นก่อนได้นะครับ ครับพี่เดี๋ยวหรือยังจ๊ะ
เนี่ยลูกค้าเข้าอีกแล้วนะขายดีมากนะร้านนี้
เอาแค่นี้เนาะ เอาดูก่อนนะครับไปใหม่ร้อนเลยจ้า นุ่มๆเด้งๆเลยครับ
ต่อวันนี่น่าจะ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อยลูกนะถึงไหมพี่ ประมาณเจ็ดแปดร้อยเนาะ อันนะต่อวัน
ส้มตำไหมคะแวะก่อนได้นะคะ
สวัสดีครับเข้าไปก่อนนะครับ
ส้มตำนะจ๊ะแวะก่อนได้ค่ะ
ไปก่อนได้ครับสิบปีหนึ่งนะจ้าใหม่ร้อนเลยครับ
ส้มตำไหมจ๊ะแวะก่อนได้นะคะ
นุ่มๆเด้งๆเลยจ้าสิบแถมหนึ่งครับ เอาแค่นี้เนาะ เทียมเจียวไหม ทานเลยกลับบ้านจ้ะ สิบที่หนึ่งจ้ะ เอาซีฟู้ดหรือเปรี้ยวหวานดีจ้ะ ได้ครับตักเลยไหมทานเลยไหม
ส้มตำไหมคะแวะก่อนได้นะคะพี่จะตำอะไรคะพี่สั่งก่อนได้ค่ะ ได้ค่ะ
ครับทานเลยเนาะ ครับเทียมเจียวรับไหมครับ นิดหน่อยเนาะ สามสิบบาทครับครับผม ขอบคุณมากครับร้านที่ไหนนะครับ
รับงานนอกวันนี้ถ้าว่าแบบมีคนมาติดต่อมีอะไรเงี้ยพี่
โอ้รับครับผมรับ
รับนะ
ครับรับครับ
นี่ มีเบอร์โทรไหมครับเบอร์โทร
เบอร์โทร
ช่องทางการติดต่อ
เบอร์โทรศูนย์ หกห้า
ครับผม
หนึ่งห้าศูนย์ห้าห้าเจ็ดห้าครับผม
นี่ห้าเจ็ดห้านะ สามารถเอ่อไปออกงานจัดออกบูธออกอะไรได้นะ จ้างไปนะ รับงานนอกนะ นอกสถานที่
ส้มตำไหมคะแวะก่อนได้นะคะ
ครับ
เนี่ยขายดีมาก
<laughs> ฝนตกเนาะ
แล้วก็มีลูกค้าประจำมาซื้อนะฮะนี่ลูกค้าประจำก็จะมาซื้อ
ส้มตำไหมจ๊ะแวะก่อนได้เลยค่ะ
กุ้งกุ้ง มากครับไว้ที่ไหนครับ ครับสิบปีหนึ่งจ้า เอาไปได้เลยครับผม กุ้งรอนานไหมจ้าครับนะครับ ถามพี่เอากี่ตัว พี่สั่งไหมว่าพี่ชีพพี่พี่เอาพี่เดียวก่อน เอาไปดูก่อนได้ครับสิบฟรีหนึ่งจ้า หากันได้หมดเลยนะครับ
สิบบาทหรือจะเอาแค่
กุ้งเท่าไหร่จ๊ะ
สิบฟรีสิบฟรีหนึ่งอัน
ปีหนึ่งตัว
ใช่ไหมอ่า
โอเคค่อยมากลับมาเอานะจ๊ะ
ก็สิบฟรีหนึ่งอัน อร่อยครับร้านนี้
ขาประจ
อร่อยที่สุดในเซฟวันเพราะว่ามีเจ้าเดียว
โอเค แล้วกุ้งอีกอันหนึ่งเนาะ
เนี่ยลูกค้าเยอะมากนะทุกคน
โอ้ไม่เอาเนาะ อย่าเลยน้อยใจ โอเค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  เอาซีฟู้ดไปหวานจ้ะ กระเทียมเจียวรับไหมครับ
เนี่ยพ่อค้าหน้าตาดีพูดเพราะหน้านี่นะ ดึงดูดลูกค้า
ำแปดละ
สิบฟรีหนึ่งจ้ะพี่
เก้า สิบ
ขอบคุณมาก
แล้วอะไรลืมถามน้อง
ขอบคุณมากจ้า
อืม
เอาโบโลน่าบอลูก อ่ะแถมอันนี้หนึ่ง อ่ะจบแล้ว
เอาซีฟู้ดเนาะ
ส้มตำไหมจ๊ะแวะก่อนได้นะคะ
กระเทียมเจียวด้วยเนาะ โอเคโอเค ครับ ครับผม
อ่ะให้พ่อค้านับ
ครับไม่เป็นไรครับคุณจ้าวางเลยครับ
ส้มตำไหมจ๊ะแวะก่อนได้นะคะ
อ๋อ
ครับขอบคุณมากครับไว้ที่ไหนครับ
นะจ๊ะแวะก่อนได้ค่ะตะบุกแม่จ้าเด้อตะบุกแซ่บๆจ้าแวะก่อนได้เด้อค่ะ
อันนี้แถมยังครับแถมอันหนึ่งยัง หรือว่าสิบอัน
นับเลย
ใช่ไหม
นับเลย
เขาจะ
กลัวลืมกลัวลืม
ที่นี่เขาจะเป็นสิบอันฟรีหนึ่งอันนะ
สิบแถมหนึ่ง
สามารถเอ่อสิบ
ตัดเลยนะคะ
เรียกได้ทุกหน้าเลยใช่ไหมพี่
ครับผม
อ่าสามารถเรียกได้ทุกหน้าเลยนะ
ลูกชายยิ่งชอบกินไง
ครับผม
อ่า
ร้านนี้อร่อยครับ
อ่า
คนถ่ายก็กินทุกวัน
ใช่
อ่า
ผมก็กินทุกวันเหมือนกันครับ
ค่ะ น้ำจิ้มก็อร่อย
ตำไหมคะแวะก่อนได้ค่ะ
น้ำจิ้มเขาอย่างละสองนะ
ครับ ได้ครับ อย่างละ สองชุดเนาะ
ค่ะ อร่อย ค่ะ เดี๋ยวลูกชายมามาอุดหนุนอีก
ครับขอบคุณมากครับ
ครับโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ
เต็มไม้เต็มมือ
<laughs> นี่คุณแม่ก็จะเป็นลูกค้าประจำนะ
โอเคขายดีๆนะคะ
ครับขอบคุณมากครับไปที่ไหนครับ
ครับผม ลงใหม่แล้วนะกุ้งนะ
ครับไปได้ก่อนครับลูกค้า
ส้มตำไหมคะแวะก่อนได้นะคะ
นี่เป็นอะไรเอ่ยหน้าอะไรครับ
ครับปูอัดครับ
อันนี้ปูอัดเนาะ
ส้มตำไหมจ๊ะแวะก่อนได้ค่ะ
ลูกใหญ่ๆมาเริ่มเวลาเลยครับมาดูก่อนนะครับลูกค้าสิบฟรีหนึ่งจ้า
ลูกใหญ่ลูกใหญ่ๆเบ้อเร่อเบ้อร่านี่นะ
ครับผมที่เสือกล้าฝั่งนั้นเลยครับ สิบฟรีหนึ่งครับ
เชิญนะครับ นี่ต้องถามวราพรวราพรอร่อยไหมครับร้านนี้นี่เกี๊ยว
ส้มตำนะคะแวะก่อนได้ค่ะ
นี่นะโอ้โหนี่นะหมดแล้วนะทุกคนนี่นะ
ขอบคุณครับ
นี่อันนี้จะเป็นถ้วยสุดท้ายนะ
ชุดสุดท้ายแล้ว
แฟนสวยใช่ไหมครับผม
ใช่ร้านหอยเลย
นี่เห็นไหม โอ้โหนี่นะ
หมดแล้ว
หมดเกลี้ยงทุกอย่างนะครับผม
เกลี้ยงตับ มาตั้งแต่ สี่โมงไม่ได้หยุดเพิ่งหยุด
ใช่
นี่มาอย่างไม่ทันนะเนี่ย
ร้านนี้อันนี้คือลูกค้าประจำใช่ไหมครับ
ใช่ครับสองวันกินที
สองวันกินที อาเกียด้วย
แซ่บ
รีวิวด้วยนะครับว่าเป็นไง
นุ่ม นุ่มนุ่มครับ
ฮะ
อืม
น้ำจิ้มแซ่บอร่อยถูกหลักอนามัยใช่ไหมครับ
นุ่ม
อ่าโอเคครับผม
เด้งดีด้วย
นี่นะ
อืม เด้งดีอ่ะอืม
ดู
อร่อยสุดแล้วเนี่ยตั้งแต่กินมาเนี่ย ของแท้
เนี่ยอยู่ตลาดเซฟวันนะนี่ในอันเกี๊ยวหมูเด้งนะฮะนี่ หมดแล้ว นี่นะสองทุ่มหมดแล้วนะโหขายดีมากทุกคน